สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาแล้วนะคะสำหรับคลิปใหม่นะคะในการเรียนการสอนภาษาดัชของเรานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแม่แอนจะมาสอนอาเกี่ยวกับคำที่ใช้เรียกแทนตัวเองแล้วก็คนอื่นนะคะในภาษาดัชหรือที่เราเรียกในภาษาในภาษาไทยของเราว่าเป็นคำบุรุษสรรพนามนะคะหรือคำสรรพนามนั่นเองค่ะ แล้วตามที่เห็นนะคะในนี้นะคะบนหน้าจอนี้นะคะฝั่งซ้ายก็จะเป็นคำสรรพนามที่เราใช้เรียกตัวเองและคนอื่นนะคะส่วนฝั่งขวาจะเป็นสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของนะคะซึ่งก่อนอื่นเนี่ยแอนจะ แนะนำใน ฝั่งซ้ายก่อนนะคะฝั่งซ้ายว่าเขาเรียกยังไงกันบ้างนะคะในภาษาดัชนะคะแล้วตอนท้ายเนี่ยก็จะมีภาษาอังกฤษแถมด้วยนะคะในการเรียกสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของค่ะ เราไปดูกันค่ะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะก่อนที่เราจะ พูดประโยคหรือแต่งประโยคหรือสนทนาเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนใช่ไหมคะว่าเราต้องแทนตัวเองว่ายังไงแล้วก็เราจะเรียกคนอื่นว่ายังไงนะคะ ไปดูกันค่ะ อย่างตามที่เห็นนะคะ อันแรกก็คือบุรุษที่หนึ่งที่เป็นเอกพจน์นะคะก็คือถ้าเป็นคำนาม ใน อ่าเป็นเป็นคำนามเป็นนามของประโยคนะคะก็คือฝั่งซ้ายนะคะก็คือประธานนั่นเองประธานนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นกรรมของประโยคนะคะ เราไปดูกันค่ะว่ามันแตกต่างกันยังไง อย่างภาษาไทยเนี่ยถ้าเราบอกว่าฉันผมนะคะหรือข้าพเจ้าเนี่ยภาษาดัตช์เขาจะบอกว่า ik นะคะ ik นะคะ ik ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นกรรมของประโยคนะคะเดี๋ยวแอนยกตัวอย่างแต่ยกตัวอย่างแอนจะไม่ขอเขียนลงบนกระดานนะคะ ตัวอย่างที่เป็นประธานก็หมายถึงอย่างที่จะบอกว่า ik ben Ann ใช่ไหมคะ ik ben นะคะ ik ben ก็คือ am I am Ann นะคะ ik ben Ann ฉันฉันเป็นฉันคือ Ann ใช่ไหมคะ ส่วนคำว่า mij ตัวนี้นะคะ M I M E J นะคะ M E J ตัว I J ตัวนี้จะออกเป็นเหมือนลัง A นะคะ ก็จะแอนก็เลยเป็นเขียนคำอ่านให้เป็นว่า mij ซึ่งจะได้ง่ายต่อการเข้าใจนะคะง่ายต่อการจำด้วยเพราะมันเหมือนคำว่า mij เนี่ยเฉยๆใน mij ก็แปลเหมือนกันค่ะก็คือฉันผมหรือข้าพเจ้านั่นเองนะคะ แต่ยกตัวอย่างคำนี้ จะบอกว่า het is van mij นะคะ het is van mij ซึ่ง mij เนี่ยอยู่ท้ายของประโยคใช่ไหมคะ het is ก็คือมันเป็นอ่า mij นี่ก็มันเป็นของฉันประมาณนั้นนะคะ het is van mij นะคะ โอเคค่ะ ส่วนนะคะเป็นบุรุษที่สองเอกพจน์ก็คือการแทนคนที่เราสนทนาด้วยใช่ไหมคะก็คือท่านหรือคุณนั่นเองนะคะ เราก็จะมีอยู่สามคำนะคะสามคำที่สามารถพูดได้ในภาษาดัชนั่นก็คือ Jij je หรือ u นะคะ jij je หรือ u ซึ่ง u u ตัวนี้นะคะจะใช้เวลาเราพูดสุภาพ หรือพูดกับคนที่เรายังไม่คุ้นเคยด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ jij je หรือ u นะคะ ส่วนถ้าเป็นกรรมของประโยคเนี่ยเขาก็จะใช้คำว่า jou มากกว่าค่ะ แต่บางคนลงท้ายเนี่ยเขาอาจจะใช้คำสองคำนี้ก็ได้ไม่ผิดนะคะ แต่ว่าตามไวยากรณ์แล้วมันต้องใช้คำนี้นะคะ ซึ่งที่จริงสำหรับแอนนะแอนแอนใช้ทั้งสองอย่างใช้ทั้งสี่อย่างเลยก็ว่าได้ถ้าเป็นกรรมนะ แต่ว่าส่วนใหญ่น่ะถ้าเป็นประธานน่ะหรือว่าเป็นคำนามเนี่ยเราจะใช้ข้างหน้ามากกว่านะคะ อย่าเพิ่งงงนะคะ อย่าเพิ่งงง คือตัวเนี้ยเราจะได้ยินบ่อยๆ อย่างคำว่า ik hou van jou ใช่ไหมคะ ik hou van jou jou เนี่ยมาอยู่ตรงท้ายที่หมายถึงว่าผมรักคุณหรือว่าฉันรักคุณนั่นเองนะคะ เป็นสำนวนที่ใช้กันบ่อยมากใช่ไหมคะ <laughs> สำหรับท่านที่มีแฟนหรือสามีหรือภรรยาที่เป็นชาวดัชนะคะ ik hou van jou ส่วนอันนี้ค่ะ ส่วนอันนี้ที่เป็นประธานเนี่ยยกตัวอย่างอย่างเช่น Je bent mooi นะคะ Je bent mooi Je bent คำว่า ben เนี่ยก็เปรียบหมายถึงคำว่า is ในภาษาอังกฤษนะคะเป็นคำซึ่งเราจะได้ยินอยู่บ่อยๆ เหมือนกันใช่ไหมคะ Je bent mooi ก็คำว่า mooi หมายถึงสวยนะคะ ก็หมายถึงว่าคุณสวยนะคะ Je bent mooi ค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ หรือว่า u bent mooi อย่างเงี้ย ถ้าเรายังไม่ได้คุ้นเคยเราก็จะใช้คำนี้นะคะ เป็นคำที่สุภาพก็คือตัว u ตัวเดียวเนี่ยแหละค่ะ ตัว u นะคะ แต่บางคนนะคะ ตัวนี้เขาอาจจะเขียนเป็น u ก็ได้นะคะ เป็นออ่างสระอึนะคะ แต่ว่าสำหรับแอนแอนจะออกเป็น u มากกว่าค่ะ โอเค คำต่อไปค่ะ ก็คือเป็นบุรุษที่สามเอกพจน์ บุรุษที่สามเอกพจน์คืออะไร ก็คือเนี่ยค่ะ เราพูดกับเราพูดกับคนนึง แต่ว่าเราเอ่ยถึงผู้ชายอีกคนใช่ไหมคะ นั่นก็คือบุรุษที่สามที่เป็นเอกพจน์ก็คือคนที่เป็นผู้ชายคนเดียวนะคะ ก็คือเขาผู้ชาย เขาจะใช้คำว่า hij ค่ะ hij ตัวนี้นะคะ นี่คำอ่านค่ะสระเอฮอนกฮูกเฉยๆนะคะ hij แต่ถ้าเป็นกรรมของประโยค เราก็จะเรียกว่า hem นะคะ ยกตัวอย่างคำนี้อย่าบอกว่า he is my son he is my son เขาคือลูกชายของฉันใช่ไหมคะ เราบอกเราจะบอกว่าอ่า um De auto is van hem. De auto is van hem ซึ่งหมายถึงว่า รถคันนี้เป็นของผู้ชายคนนั้นนะคะ หรือว่าของเขาคนนั้นนะคะ ก็จะใช้คำว่า hem เขาจะไม่บอกว่า de auto is van hij นะคะ จะบอกว่า van hem เดี๋ยวถ้าเราเรียนไปเรื่อยๆ ก็จะแอนก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าถ้าเราได้มีโอกาสได้พูด ได้ฟังนะคะ เราก็จะเข้าใจไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่านี่มันเป็นพื้นฐาน เป็นพื้นฐานจริงๆนะคะ ว่าก่อนที่เราจะสนทนาเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะใช้ประธานคำไหน แล้วก็จะกรรมเนี่ยต้องเป็นคำไหนนะคะ เราต้องแยกให้ออกก่อนใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ไปดู คำต่อไปก็คือคำว่า zij หรือ ze นะคะ zij หรือ ze หมายถึงเขาผู้หญิงนะคะ ส่วนกรรมของคำนี้นะคะ ก็ถ้าอยู่ท้ายประโยคเนี่ยเขาจะใช้คำว่า haar นะคะ อ่าอย่างตัวอย่างเหมือนเดิมนะคะ Zij is mijn dochter นะเขาเป็นลูกสาวของฉัน หรือเขาคือลูกสาวของฉันนะคะ หรือจะใช้คำนี้ก็ได้นะคะคำว่า ze ตัวนี้อ่าแต่ว่าถ้าบอกว่าอืมเอ่อจะยกตัวอย่างอะไร คำว่า uh, is um haar haar ใช่ไหมคะ haar haar is heel mooi อย่างนั้นก็ได้นะคะคำว่า haar haar ก็คือ um het is van haar ส่วนใหญ่เนี่ยคำนี้นะคะมัน จะอยู่ท้ายประโยคอย่างเช่นบอกว่า อ๋อจะยกตัวอย่างยังไงดีเนาะ Het bloem is van haar นะคะ Het bloem is van haar ดอกไม้ดอกนี้นะคะคือดอกเดียวนะคะ bloem นะก็คือดอกไม้ดอกเดียว is van haar ก็คือดอกไม้ดอกนี้เป็นของเขาผู้หญิงคนนั้นน่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นก็คือตัวอย่างที่เรายกมาให้ฟังนะคะ โอเค ส่วนคำต่อไปค่ะ เป็นบุรุษที่หนึ่งพหูพจน์นะคะ พหูพจน์ก็คือมีมากกว่าหนึ่งใช่ไหมคะ ก็ อย่างเช่นคำว่า wij หรือ we นะคะ wij หรือ we หมายถึงเรานะคะ ส่วนคำนี้นะคะ ถ้าอยู่ท้ายประโยคก็จะใช้คำว่า ons นะคะ wij หรือ we ก็คือ แอนจะยกตัวอย่างถ้าจะบอกว่าเราชอบกินอาหารไทยใช่ไหมคะ เราก็จะบอกว่า wij eten graag Thais eten. Wij eten graag Thais eten นะคะ พวกเราชอบทานอาหารไทยอ่าเราจะบอกว่า ร้านอาหารร้านนี้เป็นของเราอย่างนี้นะคะ ก็จะบอกว่า dit restaurant is van ons dit restaurant is van ons นะคะมันจะอยู่ท้ายประโยคนะคะคำต่อไปก็เป็นบุรุษที่สองนะคะของเป็นพหูพจน์บุรุษที่สองก็จะใช้คำว่า jullie นะคะ jullie ก็หมายถึงพวกคุณนะคะส่วนถ้าอยู่เป็นกรรมเนี่ยก็ไม่เปลี่ยนค่ะ คือจะไม่เปลี่ยนรูปตัวนี้ก็ยังใช้ jullie เหมือนเดิมนะคะไม่ว่าจะอยู่ด้านหน้าหรือข้างหลังไม่ว่าจะเป็นประธานหรือกรรมของประโยคนะคะ ก็หมายถึงพวกคุณนะคะ จะออกเสียงเป็น jullie นะคะ jullie คำนี้ก็นะคะไม่ต้องได้จำยากก็มีแบบถ้าเห็น jullie ก็คือใช้ได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ทั้งเป็นประธานแล้วก็เป็นกรรมของประโยคจำไว้แค่นี้ค่ะคำต่อไปคำสุดท้ายนะคะ ในฝั่งซ้ายของเรานะคะ เป็นบุรุษที่สามพหูพจน์นะคะพูดหมายถึงพวกเขาทั้งหลายใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้พูดแค่คู่สนทนาเราคือเราพูดถึงคนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็จะมีคำนี้ค่ะ ก็คือคำว่า zij ze นะคะที่จริงมันจะมาคล้ายกันกับคำนี้เลยนะคะ ที่หมายถึงเขาผู้หญิงนะคะ แต่ว่าเราจะมันจะแตกต่างกันตรงถ้ามันเป็นกรรมของประโยคเขาจะใช้ยังไงนะคะเราเราไปดูกันคำนี้นะคะคำว่า zij หรือ ze เนี่ยแปลว่าเขาทั้งหลายค่ะ เขาทั้งหลายนะคะ แต่ถ้ามันเป็นไปอยู่ท้ายประโยคนะคะ หรือว่าเป็นกรรมของประโยคเนี่ยเขาก็จะบอกว่า hun นะคะหรือ hen นะคะ hun หรือ hen นั่นเองนะคะอาทิเช่นนะคะเอ่อเอ่อจะบอกว่าโอเคแอนจะบอกว่าพวกเขาทั้งหลายเป็นนักเรียนไทยนะคะ ก็จะบอกว่า ze zijn นะคะ ze อาจจะเป็นถ้าสำหรับแอนนะ ถ้าแอนเป็นคนขึ้นต้นประโยคแอนจะใช้คำนี้มากกว่านะคะ จะใช้คำนี้เพื่อที่จะให้มันง่าย ให้แอนรู้ว่าโอเคมันมันพูดหมายถึงพวกเขาทั้งหลายนะ ไม่ได้หมายถึงเขาผู้หญิงนะคะ แต่ถ้าเป็นเขาผู้หญิงเนี่ยแอนจะขึ้นต้นด้วยคำนี้มากกว่าค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคของแอนนะ แต่คนอื่นเขาอาจจะเขียนอย่างอื่นก็ได้ แต่สำหรับแอน ถ้าเขาทั้งหลายเนี่ยแอนจะใช้ตัวนี้ค่ะ จะเป็น ze zijn นะคะ zijn ก็เป็น Z I J N นะคะ ze zijn ze zijn Thai studenten นะคะ พวกเขาทั้งหลายเป็นนักเรียนไทยนะคะ ก็คือ they are Thai students นะคะ ส่วน hun หรือ hen เนี่ยมันส่วนใหญ่จะอยู่ท้ายประโยคนะคะ แอนจะบอกว่าโอ้ฉันเป็นครูของพวกเขานะคะ ฉันเป็นครูของพวกเขาทั้งหลายเนี่ยแอนก็จะบอกว่า ik ben ik ben Hun หรือ hen juffrouw ก็ได้นะคะ Ik ben hun หรือ hen juffrouw ได้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูฝั่งนี้กัน คำฝั่งนี้นะคะ ก็จะต่อเนื่องมาจากฝั่งซ้ายเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็น คำที่นะคะสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของ นะคะ ตรงนี้จะเป็นฝั่งนี้จะเป็นภาษาดัชนะคะ ส่วนฝั่งนี้แอนเปรียบให้ดูเฉยๆค่ะว่าอันนี้ของแถมนะคะ เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะพูดว่ายังไงนะคะ โอเคค่ะ อย่างคำว่า ik เนี่ยได้ไหม ik อ่า ที่หมายถึงฉันผมหรือข้าพเจ้าเนี่ย ถ้ามาบอกว่าเป็นของฉันเนี่ย ในภาษาดัตช์เขาจะบอกว่า mijn ค่ะ mijn อย่างเช่น นี่คือปากกาของฉันนะคะ ก็จะบอกว่า เอ่อ het is mijn pen het is mijn pen ซึ่ง mijn ก็เขียนอย่างนี้เลยค่ะ M E J N mijn นะคะ mijn ของฉันนะคะ ส่วนภาษาอังกฤษก็จะบอกว่า my ก็จะบอกว่า it is my pen it is my pen ก็จะเป็น my ตัวนี้นะคะ ส่วนคำว่าของคุณนะคะ ของคุณ ภาษาดัชก็จะบอกว่า jouw หรือ uw นะคะ jouw หรือ uw นะคะ ตัวนี้ อ่ะ แล้วก็แสดงแปลว่าของคุณนะคะ ส่วนภาษาอังกฤษจะบอกว่า your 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 ใช่ไหมคะ jouw uw หรือ your ในภาษาอังกฤษ u ตัวนี้อย่าลืมนะคะ u ตัวนี้นะคะก็มาจาก u ตัวนี้ซึ่งแสดง ถึงคนที่เราพูดด้วยเนี่ยเป็นคนที่เรายังไม่คุ้นเคยและเป็นคำสุภาพนั่นเองนะคะ สุภาพมากกว่าที่จริง jouw ตัวนี้ก็ไม่ได้แบบไม่ได้เป็นคำทะลึ่งตึงตังอะไรนะคะ ก็สุภาพเหมือนกัน แต่ว่านี่ใช้กับสำหรับคนที่เรายังไม่คุ้นเคยมากกว่านะคะ คำต่อไปค่ะ ที่ของเขาผู้ชายนะคะ ของเขาที่เป็นผู้ชายเราก็จะใช้ที่เนี่ยค่ะ ข้างหน้าอย่าง hij ใช่ไหมคะ hij เนี่ย ก็จะเป็นคำว่า zijn นะคะ จะบอกว่า รถของเขานะคะ รถของเขาก็จะบอกว่า zijn เขียนคำว่ารถของเขาเนี่ยเขียนว่า zijn auto ได้เลยนะคะ zijn auto ก็คือรถของเขา auto หมายถึงรถค่ะ ส่วน zijn ของเขาก็รถของเขาก็ zijn auto คำได้สั้นๆอย่างนี้เลยค่ะ อย่างภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า his นะคะ his his car his car his vehicle his vehicle นะคะ ก็คือนั่นยานพาหนะของเขาหรือรถของเขานะคะ โอเคปั๊มต่อไปค่ะ เขาผู้หญิงนะคะ ของเขาผู้หญิง ของเขาผู้หญิงเขาจะใช้คำว่า haar นะคะ ซึ่ง haar มันจะมี ในลำคอเราออกมาด้วยเสียงเสียงเรือนะคะ haar นะคะ haar haar ผมของเขานะคะก็จะเขียนต่อกันสองตัวแล้วก็เนี่ย haar haar ผมของเขาเพราะว่า haar อีกตัวหนึ่งเขียนเหมือนกันเดะเลยนะคะ ก็แปลว่าผมนะเส้นผมนั่นเองนะคะ ถ้าบอกว่า zijn haar zijn haar ล่ะแปลว่าอะไร zijn haar ก็คือผมของผู้ชายคนนั้นนั่นเองนะคะ โอเคค่ะคำว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะงงไปมากกว่านี้นะคะ ต่อกันเลยค่ะ haar ที่หมายถึงของเขาผู้หญิงเนี่ยในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า her นะคะ her her hair haar haar นะคะผมของเขาผมของหล่อนนั่นเองนะคะคำต่อไปค่ะคำว่าของเราของเรา หรือที่ภาษาดัตช์จะบอกว่า ons นะคะหรือ onze นะคะ ons หรือ onze ทำไมมันถึงมีสองคำแอนจะบอกให้แบบสั้นๆนะคะ คือคำนี้คำว่า ons นะคะ ons เนี่ยเขาจะใช้สำหรับเป็นคำที่เป็นเพศผู้ค่ะ เพราะว่าในภาษาดัชนะมันจะมีคำที่เป็นภาษาเพศรวมเพศผู้ แล้วก็ไม่มีเพศอะไรอย่างนี้ ซึ่งเราจะเรียนในขั้นต่อไปค่ะ แต่ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นคำว่า huis huis นะคะ ซึ่งหมายถึงบ้านหลังเดียวเนี่ย เราจะบอกว่าเป็น ons huis นะคะ จะเขียนคำนี้ ons นะคะ แล้วคำว่า huis ก็คือบ้านของเราซึ่งมีหลังเดียว ใช่ไหมคะ แต่ถ้าบอกว่าลูกของลูกๆของพวกเราซึ่งลูกๆเนี่ยลูกมากกว่าสองคนขึ้นไปเนี่ยจะบอกว่าเป็น kinderen เราต้องใช้คำนี้ค่ะ ต้องใช้คำว่า onze kinderen นะคะ อันนี้ต้องขออภัยณที่นี้นะคะ ที่แอนแอนพูดเนี่ยแอนไม่ได้เขียนประโยคอาจจะทำให้ทุกท่านงง แต่ว่าเดี๋ยวแอนจะมีต่อต่อไปถ้าเราเรียนไปเรื่อยๆนะคะ เราจะแอนจะเขียนประโยคที่แสดงถึงความแตกต่างว่าเราต้องใช้ยังไงนะคะในรูปประโยค แต่ตอนนี้จำแค่ว่ามันเป็นไปได้นะคะที่คำที่แปลว่าของเราเนี่ยมันเขียนใช้สองสองแบบก็คือคำว่า ons กับ onze นะคะ ons onze ส่วนในภาษาอังกฤษง่ายเลยค่ะ มีตัวเดียวก็คือคำว่า our นะคะ our our house ก็มีตัวเดียวก็คือบ้านของเรานะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษไม่มีไม่มีเพศนะคะคำนี้ก็คือใช้ได้ทั้งทั้งอะไรก็ได้ ถ้าหมายถึงของเราก็มีคำเดียวก็คือเป็น our ตัวเดียวเลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะคำว่าของพวกคุณนะคะ ของพวกคุณ ก็ตัวนี้มาอีกแล้วค่ะ jullie jullie เนี่ยจะไม่เปลี่ยนรูปเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน แต่เราต้องแค่เข้าใจว่าโอเคเขาหมายถึงอะไรหมายถึงพวกคุณหรือว่าของพวกคุณนะคะ ซึ่งคำว่า jullie ตัวนี้นะคะ สามครั้งก็สามครั้งไม่มีเปลี่ยนรูปเลยนะคะ ในภาษาอังกฤษนะคะก็จะบอกว่า your เหมือนกันนะคะของพวกคุณก็จะบอกว่า your อะไรที่แสดงความเป็นของคุณในภาษาอังกฤษอ่ะ มัน มันจะมีอยู่ สองคำนะคะที่ใช้ your ก็มี your ที่หมายถึงของพวกคุณทั้งหลาย หรือว่าอีกตัวหนึ่งก็ your ตัวนี้ที่หมายถึงของคุณคนเดียวนะคะ คำสุดท้ายค่ะที่หมายถึงของเขาทั้งหลาย นะคะของเขาทั้งหลายก็จะใช้คำว่า hun นะคะ hun ซึ่ง hun ตัวนี้ จะหมายถึง their their ในภาษาอังกฤษนะคะ จะบอกว่า they um, they love they love their children so much นะคะ they love their children so much พวกเขานะคะรักลูกๆของพวกเขามากนะคะ their children ก็คือลูกของพวกเขาทั้งหลายก็ทั้งหลายนะที่นี้ก็หมายถึงของพวกเขาสองคนนั่นแหละค่ะใช้คำว่า hun กับคำว่า their นะคะ เนี่ยค่ะทั้งหมดวันนี้แอนอาจจะต้องพูดเร็วเพราะว่ามันค่อนข้างจะเยอะต้องขออภัยสำหรับท่านไหนก็ตามที่ ติดตามอยู่หรือไม่เข้าใจยังไงนะคะแอนก็อยากจะให้คอมเมนต์มาข้างล่างหรือว่ามีอะไรติชมมาได้นะคะขอบคุณมากสำหรับการติดตามและยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะแล้วแอนสัญญาว่าในคลิปต่อๆไปเนี่ยแอนจะนำเสนอในเรื่องราวที่แตกต่างพร้อมกับประโยคตัวอย่างและการแนะนำว่าเราต้องพูดยังไง เทคนิคในการพูดภาษาดัชหรือภาษาอังกฤษนะคะถ้อยคำที่สุภาพ แล้วก็ประโยคที่ใช้ทั่วไปหลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะจะสอนทุกอย่างจากประสบการณ์ตรงที่แอนเคย ใช้ชีวิตอยู่ที่เบลเยียมหลายปีนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังพูดอยู่นะคะเพราะว่าแอนสื่อสารในครอบครัวเนี่ยเป็นภาษาดัชนะคะกับสามีแล้วก็ลูกๆขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ติชมกันเข้ามาได้นะคะขอบคุณมากๆที่ฟังจนจบคลิปนะคะยังไงขอพระเจ้าอวยพรค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ